เอามาเร็วๆมาเร็วๆ จะเรียกรวมพลตา มีข่าวดีจะมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนจ้า โอ้ขอบพระคุณดวงดาวด้วยนะครับ อะไรเร็ว มีปาฏิหาริย์จะมีปาฏิหาริย์อยู่ดีๆโซเชียลก็มีปาฏิหาริย์ขึ้นมา แชร์ออกไป แชร์ออกไปก็หิวข้าวเย็นกินข้าวเย็นอยู่จ้ะ แชร์ออกไปครับรับชมอยู่ที่ไหนสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนนะครับ หิวเหรอครับหิวนิดหน่อยครับ <laughs> กินข้าวเย็น วันนี้มีข่าวสำคัญมากๆจะมาแจ้งลูกเพจทุกคนพร้อมกับแจ้งมะพรนะครับ อยู่ๆกำลังจะบินกลับจากอุบลราชธานีก็ ปาฏิหาริย์ซะงั้น ปาฏิหาริย์มักจะมาในตอนที่เราไม่ได้ตั้งตัว แต่ดีที่เราสวยอยู่เสมอพร้อมรับปาฏิหาริย์นะจ๊ะ เร็วๆแชร์ออกไปรีบๆแชร์ออกไปเร็วๆตอนนี้เลิกงานกันหรือยังจ๊ะรวมพลทำอะไรครับ รวมพลเพื่อฟังข่าวดีจากพี่ ประเสริฐ เดี๋ยวรอเข้ามาสักจำนวนหนึ่งก่อนนะครับ น้องตอบพี่นูนหน่อย
กำลังถามทุกคนนะคะแต่ว่าถ้าเจแปนก็ที่ list ไว้ก็อนุญาตนะคะ
จริงๆพี่ว่ามันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับว่าถ้าเขาอนุญาตแล้วมันก็ต้องไปปลด whitelist ให้อยู่ดีอะ มาครับมาครับมาฟังข่าวดีกัน กินข้าวเหนียวพอละพอละเสียบุคลิก <coughs> มาฟังข่าวดีกันจ้าสุขุสุคน เดี๋ยวเรามาเยอะๆทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราพูดทีเดียวนะครับ <coughs> มาเร็วๆพวกเราช่วยกันแชร์ออกไปครับ ช่วยกันแชร์ออกไปขอคนละ86แชร์ แชร์ออกไปให้คนรับรู้ว่าอีเต้ยอีจันกำลังมีปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพราก กำลังจะมาแจ้งข่าวสารทุกคน กินกับไก่ทอดไก่ปิ้งไก่ย่างครับผม <coughs> โยเยอรมันสวัสดีครับ ตอนนี้มีขึ้นคลิปไปด้วยแล้วนะครับ ก็วันนี้คนขึ้นช้าเนาะน่าจะเดินทางกลับบ้านกันหรือเปล่า ในนี้มีใครกลับบ้านหรือเปล่าครับ คนน่าจะเดินทางกลับบ้านกันเนาะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เรื่องที่จะแจ้งทุกคนก็คือ <coughs> เฉลยเถอะ <laughs> ตอนนี้ เรื่องที่จะแจ้งทุกคนก็คือตอนนี้ เคสมะพรมีปาฏิหาริย์แล้วนะครับ ใคร สวัสดีครับสวัสดีครับ เคสมะพรน่ะเคสมะพรพลัดพรากกี่ปี53 ปีครับผม นี่เคสนี้ เคสนี้ ใครจำเคสนี้ได้บ้าง ไหนคอมเมนต์กันมาหน่อย จำเคสนี้ได้หรือเปล่าครับ <coughs> ก็คือเมื่อสักประมาณตอนเที่ยงครึ่งเอ้ยใช่เที่ยงครึ่งนะครับเต้ยอยู่ที่อุบลราชธานีใช่ไหมกำลังจะบินกลับมาที่กรุงเทพทีเนี้ย ทางสายการบินกำลังจะเรียกขึ้นและทีนี้ก็มีคนโทรเข้ามา เครื่องของพี่เมย์แล้วทีนี้แกก็รับสายพอรับสายปุ๊บกลายเป็นว่าพี่เล็กคนนี้ก็คือลูกสาวอีกคนหนึ่งของ แม่เย็น แม่เย็นก็คือแม่ ที่มะพรตามหานั่นเอง คือจริงๆเราปิดเคสนี้เป็นเคสหินไปแล้วจนกว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมเราถึงจะตามหาแม่ให้มะพรต่อใช่ไหมแล้วทีนี้ โซเชียลมันก็กระจายไป ทุกหย่อมย่าทีนี้ ข่าวนี้ก็ไปถึงญาติของมะพรญาติของแม่มะพรครับ หลาน
เผื่อดูรูปไงที่ลงไปที่ต้องดูรูปแม่
thank you ทีนี้ จำได้ใช่ไหม พอทีนี้หลานของมะพรเนี่ยเขาไปได้ดูเสร็จแล้วก็เขาก็เลยส่งลิงก์ให้กับพี่เล็ก ปรากฏว่าพี่เล็กก็เลยได้โทรหาเพจอีเต้ยอีจันว่าแม่ของเขาอยู่นี่แม่ของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปิดจบเบาะแสสุดท้ายของรายการก็คือ เราฝากลูกเพจตามหาบุคคลสองบุคคลนี้ คนนี้
อันนี้แม่
คือแม่ เย็น ที่เราไม่รู้ว่านามสกุลอะไรชื่อจริงชื่ออะไรอยู่ที่ไหนกันแน่เบาะแสแค่จดหมายส่งมาที่ตะพานหินพิจิตร จดส่งมาจากตะพานหินพิจิตรเบาะแสในใบเกิดที่ไม่รู้ตั้งต้นมั่วหรือเปล่าไปอยู่ที่จังหวัด อะไรวะ
พี่อะไรกันเหรอ
แม่ที่เราไปตามหา
แม่เย็นใช่ไหม
แม่ พิษณุโลก
เออพิษโลกถนนบรม
ไปตามหาที่พิษณุโลกไม่เจอบ้านเลขที่70ยังไงก็ไม่เจอ ไปถามไปรษณีย์เขาก็บอกว่าไม่มีบ้านเลขที่นี้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็เลย ปิ๊งต่างกันว่าเอ๊ะหรือว่าพ่อจะลงใบเกิดผิดอะไรเงี้ยครับก็ตามหาไม่เจอแล้วทีนี้พี่มะพรก็บอกว่าแม่เคยส่งจดหมายมา จากตะพานหินจังหวัดพิจิตรเราก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาได้ยังไงเพราะว่าในใบเกิดชื่อแม่ก็ไม่มีนามสกุลก็ไม่มีอย่างน้อยๆถ้าลงพื้นที่อำเภอตะพานหินที่พิจิตรอะไรเงี้ยก็อาจจะได้ไปตามหาตระกูลนี้สักหน่อยไหมตระกูลนามสกุลนี้นี้นี้แต่ไม่มีตระกูลให้เราไปตามหาก็เลยจำเป็นที่จะต้องประกาศตามหาผ่านหน้าเพจอีเต้ยอีจันทีนี้พอประกาศตามหาหน้าเพจอีเต้ยอีจันก็ลงรูปนี้ไปนี่คือรูปแม่เย็น นี่คือรูปแม่เย็นที่เราฝากตามหา ที่มะพรเขาเก็บไว้อย่างดีเลยนะเนี่ย มะพรเขาเก็บรูปแม่เขาไว้ แล้วก็นี่ อันนี้อีกหนึ่งรูปเป็นรูปของพี่เล็ก พี่เล็กอันนี้ก็คือลูกสาวของแม่เย็นอีกหนึ่งคน ที่ มะพรบอกว่า พี่เล็กเคยทำงานอยู่โรงหนังแถวพระโขนงอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลย ลงสองรูปนี้ไว้ปรากฏว่า หลานของพี่เล็กคนเนี้ย เขาดูรายการอีเต้ยอีจันอยู่แล้วก็แชร์รายการอีเต้ยอีจันเคสมะพรไปให้พี่เล็กคนนี้ได้ดู ผ่านไปโอ้โห50 กว่าปีอ่ะ พี่เล็กได้ดูปุ๊บพี่เล็กคนนี้นะณวันนี้ได้ดูปุ๊บก็เลยโทรมาหาเลย โทรมาหาอีเต้ยอีจันเลย บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่โคราช แถวไหนแล้วนะพี่เมย์
พี่เล็กใช่ไหมอยู่ปักธงชัย
ปักธงชัย แต่ มันช่วงเทศกาลรถมันติดติด จริงๆเขาจะมาเลยเนี่ยเขาจะมาเลยมาหามะพรเลยเนี่ย แต่ว่า มันติดเทศกาลก็เลยบอกให้ยืดรอไปสักหลังเทศกาลวันที่ 18-19 เดี๋ยวเต้ยจะไลฟ์สดให้ดู วินาทีที่ สองพี่น้องได้เจอกันแต่ว่าสิ่งที่เป็นข่าวท่ามกลางข่าวดีแบบนี้ก็มีเรื่องน่าเศร้าใจก็คือคุณแม่เขาประสบอุบัติเหตุรถประสานงานะครับประสานงานเขาเรียกประสานงานเลยเสียชีวิตไปเมื่อปี59ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อปี59ครับผม เพราะฉะนั้นณวันนี้ ก็มะพรก็คงจะได้เจอแต่ พี่สาวนะครับก็คือพี่เล็กซึ่งก็เป็นตัวแทนของแม่พี่เล็กเสียงสั่นมากตอนคุยกับเต้ยที่อยู่สนามบินนะครับผมเดี๋ยวเราโทรไปแจ้งข่าวมะพรแล้วฟังเสียงพร้อมกันนะครับ ไม่รู้ว่ามะพรจะรับรู้เรื่องนี้แล้วหรือยัง <coughs> โทรหามะพร
ฮัลโหล
สวัสดีครับมะพรอีเต้ยอีจันครับ
ค่ะ
มะพร
ค่ะ
ทำอะไรอยู่สะดวกคุยหรือเปล่า
สะดวกค่ะ
จ้าอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ดูหน้าเพจอีเต้ยอีจันบ้างหรือเปล่า
ดูค่ะ
ดูเหรอแล้วรู้หรือเปล่าความเคลื่อนไหวของเคสตัวเองนะตอนนี้เป็นอย่างไร
อ๋อ ไม่รู้เลย
<laughs> ดูยังไงถึงไม่รู้เนี่ย
เพราะ ว่าบางทีก็ดูบางทีก็ทำงานก็ไม่ได้ดูวันนั้นอย่างที่ออกทีวีก็ไม่ได้ดูป้าเขาวิ่งมาบอกว่าให้ดูซิว่าตัวเองอะออกทีวีรู้หรือเปล่า
อ๋อ อื มครับผม
ใช่
แล้วนะงั้นวันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเลยว่าเพจอีเต้ยอีจันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าช่วงนี้ตั้งแต่ที่ถือศีลอด ครบเดือนก็ยังไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะว่าก็หมดแต่ทำละหมาดเพิ่มเติมไปอีกนิดหน่อย
อ๋อ อ๋ อ อ๋ออ่าฮะแต่ว่าไม่ได้ผิดกฎของศาสนาอะไรใช่ไหมว่าให้ห้ามดูโซเชียลอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกันเนาะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ค่ะ ค่ะ
มีข่าว จะบอก
ว่า
เมื่อกี้เมื่อตอนเที่ยงอ่ะเต้ยอยู่ที่อุบลราชธานีกำลังจะขึ้นเครื่องบินกลับมาที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
มีสายสายหนึ่งโทรเข้ามาหาเต้ย
ว่า
เขาบอกว่าเขาชื่อเล็ก
ฮะ
อืม
จริงเหรอ
อืม
แล้วก็
เขาบอกว่าเขาชื่อเล็กครับมะพร
อือฮึ
อืม หลานเขาอ่ะส่งรายการเต้ยให้เขาดู
อ๋อค่ะแล้วก็
ใช่เขาก็เลยรีบติดต่อมาหาเต้ยเลยเขาคือลูกของแม่เย็น
อืม ฮะ
เขาคือลูกของแม่เย็นครับผม
คนเดียวกันหรือเปล่าคะ
คนเดียวกันคนเดียวกับในรูปที่มะพรเก็บไว้เนี่ย
คนเดียวกันเลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาบอกว่ายังไง
ดีใจมากๆเลย
ว่า
เขาพยายามทางฝั่งแม่เย็นกับพี่เล็กเนี่ยก็พยายามตามหามะพรมาตลอด
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเมืองมันเจริญขึ้นเยอะเปลี่ยนเป็นตึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตามหามะไม่เจอ
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วยังไงคะ
คิดถึงมากจริงๆเต้ยจะให้เขาบึ่งรถมาหามะพรที่ รามคำแหงใช่ไหมเอ้ยอ่อนนุช46เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม แต่ว่ามันติดเทศกาลขอเลื่อนเวลาออกไปนิดหน่อยนะมะนะ
อ๋อ ได้ได้ค่ะแล้วแม่ยังอยู่ไหม
ตอนนี้ ฟังถามก่อนตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากเลย ไม่คิดว่าจะได้เจอ
เนาะ อืม
เพราะว่ามีแต่ คนที่เขาดูรายการของอีเต้ยอ่ะแล้วเขาเห็นพี่อ่ะนี่แหละคนให้กำลังใจหมดเลย
ครับ
ใช่เขาบอกว่าอยากให้เจอนะขอให้เจอแม้กระทั่งคุณหมอที่รักษาพี่อ่ะ
โอ
เขาก็ดูเขาบอกว่าขอให้เจอนะเขาบอกเขาเป็นกำลังใจให้
้ อืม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 ครับผม สิ่งที่เต้ต้องแจ้งก็คือ ทำใจดีๆนะ
ค่ะ
คุณแม่เขาอ่ะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว
คุณแม่เสียแล้ว
ครับเมื่อปี59ครับมะ
ค่ะ
อืมรถประสานงา เสียชีวิต
แล้ว พี่สาวเขาจะมาหาจริงๆใช่ไหม
จริงๆถ้าเขาไม่สะดวกมาเต้ยนี่แหละจะนั่งรถไปหยิบเขามาหาพี่พรเลย
ได้ได้พี่พรจะรอนะ
เนาะ โอเค แล้วอันดับแรกอ่ะมันเป็นทั้งข่าวดีและข่าวที่น่าเสียใจด้วยเนาะเต้ยแสดงความเสียใจกับมะพรก่อนหน้าเรื่องคุณแม่นะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอแค่รู้ว่า เขายังนึกถึงเราและย
อืมั
งตามหาเรา
ใช่ครับผมอย่างน้อยในวินาทีสุดท้ายหรือข่าวสุดท้ายที่เราได้รับรู้ก็คือแม่ยังมีเราอยู่ในใจเสมอจนถึงวินาทีลมสุดท้ายของลมหายใจสุดท้ายของเขานะมะนะ
ค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ครับผม ครับ
ให้รู้ว่าเขายังนึกถึงเราแล้วก็ ไม่ลืมแล้วก็คิดที่จะตามหาเราเหมือนกัน
ครับ ม้าถ้าสมมติว่าวันนี้แม่เย็นรับรู้รับฟังอยู่ม้าอยากจะบอกอะไรไปถึงแม่เย็นไหมครับ
อยากบอกว่ารักมากที่สุดไม่เคยลืม
อืม
ไม่ว่าแม่จะอยู่หรือไม่อยู่แต่ก็ไม่เคยลืมจะอยู่ในใจของพี่ตลอดไปจนกว่าชีวิตของพี่จะหาไม่
อืม
เพราะสิ่งที่ต้องการก็คือเขานี่แหละ ไม่ว่าเขาจะคิดว่าเราเป็นลูกหรือไม่ก็ตามพี่คิดของพี่มาตลอดยังไงเขาก็คือแม่ของเรา ไม่ว่าเขาจะผิดหรือถูกแต่สำหรับพี่แล้วแม่ไม่เคยผิดแม่เป็นคนถูกเสมอ
ครับ
อยากบอกว่ารักแม่มากที่สุด
อืม ครับเอา
แล้วพี่
ครับ
อย่าทำตามศาสนาของพี่ก็คือขอพรให้คุณแม่ตลอด
ครับผม
ค่ะ
โอเคได้อย่างน้อยๆเดี๋ยวหลังสงกรานต์เต้ยจะพา พี่เล็กมาหา
ค่ะ
มะนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับให้ได้กอดกันเป็นตัวแทนคุณแม่เนาะ
ได้ค่ะ
อ๋ออย่างน้อยๆก็ยังมีพี่เล็กอยู่ยังมีสองพี่น้องสายเลือดแม่เย็นนะ
ค่ะ
ครับผมโอเค
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์ตามจนเจอ
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับจริงๆอ่ะมันเป็นผลงานของลูกเพจเต้ยด้วยซ้ำเนาะ อย่างที่เราให้ความหวังกับมะพรไว้ว่าวันหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ามันเป็นเคสหินจริงๆแต่ว่าเบาะแสมันไปถึงญาติของแม่เย็นเราก็คงจะได้มีปาฏิหาริย์และวันนี้มันก็มีจริงๆนะครับ
อันนี้พี่สามารถดูย้อนหลังได้ไหมคะ
ย้อนหลังอะไรเอ่ย
ดูที่ว่ามีคนมาบอกว่าเป็นพี่สาว
อ๋อมีครับผมเต้ยเพิ่งลงคลิป
ของเรา
ตอนที่เขาโทรมาบอกไปประมาณวันนี้ช่วงกี่โมงนะช่วงบ่าย
อ๋อ
3บ่าย 4ที่ผ่านมาเองครับดูย้อนหลังได้
อ๋อ แล้วจะดูย้อนหลังได้ตอนไหนคะ
ดูได้เลยครับนะตอนนี้ดูได้เลย
อ๋อ ดูได้เลยหน้าเพจใช่ไหมคะ
หน้าเพจใช่ครับผม
เดี๋ ยวเปิดให้ลูกดูให้ลูกกลับมาก่อนเดี๋ยวให้เขาดู
อ๋อ ได้ครับผม
ว่าเขา ได้แม่ได้เจอแล้วแล้วก็เขาจะได้รู้ว่ายายของเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ครับอย่างน้อยๆยายไม่มีแต่ป้ายังมีชีวิตอยู่นะ
ได้ค่ะจะได้บอกเขา
เนาะ โอเคได้ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับให้มะพรครับเดี๋ยวพาสองพี่น้องมาเจอกันสายเลือดแม่เย็น
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มะพรยังไม่รู้ยังไม่ได้ดูหน้าเพจอีเต้ยอีจันนะครับแกก็ move on เร็วมากเนาะก็คงจะแอบทำใจไว้บ้างแล้วล่ะนะสำหรับการเรื่องราวของคุณแม่แต่ก็น่าจะแอบช็อกพอสมควรอยู่กับการคาดหวังมา50กว่าปีนะครับกับการรอข่าวคราวของแม่เนาะแต่ว่าวันนี้อย่างน้อยๆอย่างที่ได้บอกมะพรไปว่าสายเลือดของคุณแม่ก็ยังอยู่ก็คือพี่เล็กก็ยังเป็นตัวแทนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ลูกเพจดูแน่ๆขอให้ผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปก่อนแล้วก็ ลดลาหายติดกันก่อนมิตรภาพ จะเป็นเส้นทางแห่งความหวังที่เราจะพาพี่เล็กเดินทางมาหามะพรที่อ่อนนุช46ใช่ไหม
อ่อนนุช46
อ่อนนุช46นะครับจะปิดฉากความพลัดพราก50กว่าปี ลูกเพจอีเต้ยอีจันนี่มันสุดยอดจริงๆโซเชียลของอีเต้ยอีจันนี้นะครับขอบคุณครอบครัวอีเต้ยอีจันมากๆเลยเอานะครับ ส่งข่าวลูกเพจที่รับชมอยู่ณตอนนี้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันที่ไลฟ์สด สองพี่น้องได้เจอกันหลังพลัดพราก50 กว่าปีนะครับ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย